วันนี้เรามาส่งยายนิสาที่โรงเรียนเพราะยายนิสายังไม่ปิดเทอม ยายนิสากำลังจะเตรียมทำกิจกรรมตอนเช้ากับเพื่อนๆ ยายนิสาเสื้อสีม่วง ถ้ายายนิสาได้ดูตอนนี้ยายนิสาเห็นตัวเองหรือเปล่าคะ นี่พี่หยกนะ พี่หยกมายืนดูนะยายนิสาทำกิจกรรมอยู่ ดูจี้ดูจี้ ดูจี้ดูจี้ มีแอโรบิกตอนเช้า เด็กๆจะได้แข็งแรง
จอยจอย พอตะกายบนหน่อยเงี้ย บอกบอกคน
อันนี้คืออาหารเช้าของเรา ต้มเลือดหมู แต่ว่าเราไม่ใส่เลือดเลย เพราะเราไม่กินเลือด ของน้องหยก แบ่งกันกิน อาหารดีๆสำหรับหน้าหนาว เสร็จมื้อเช้า เราก็มาต่อที่ร้านกาแฟน่ารักน่ารักนี่ แล้วก็มีอันนี้ชาเขียวร้อน ชาเขียวร้อนของเขามีฟองนมด้วยอ่ะ <laughs> แล้วก็ของหยก หยกเดี๋ยวหยกจะเป็นของหยกจะเป็นชามะนาวร้อนแต่ยังไม่มา แล้วก็ดูร้านเขาดิ บรรยากาศดีมากมากมากเลย
ดูโคมไฟก่อนสิ
อ่า เดี๋ยวไปดูโคมไฟ หยกบอกให้ไปดูโคมไฟฝั่งนู้น ทีเดเป็นร้านน่ารักนะ ขนมก็อร่อย ขนมปังกระเทียมอร่อยมาก อันนี้เป็นร้านประจำของน้องบุตร
อร่อยอร่อย
ชื่อร้าน Smile House ของน้องหยกเป็นชามะนาวร้อน น่าทานมากเลยอ่ะ ใช่ไหมลูก หยก หยกอยากทานไหม อ่ะหยกลองชิมดู ร้อนหรือเปล่าลูกค่อยๆนะ เป็นไงบ้างลูก
ยังไม่ยังไม่ทันชิมเลย
อืม ยังไม่ได้ชิมเลยเหรอ อืม
โอเคเปรี้ยวดี
ไหน เอาใหม่นี่อะไรนะคะ เป็นไงบ้างรสชาติ
เปรี้ยวดีหนูชอบ
เปรี้ยวดีหนูชอบนะ อร่อยเนาะ
อร่อย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ เรามาอยู่ที่ Home Pro แล้วกำลังจะมาเลือก เอ่อ ฮีเตอร์ให้ ให้พ่อ เอ๊ะ แล้วน้องหยกหายไปไหนเนี่ย น้องหยกหายไปไหนนะ
บ
หยกอูยู่นี่เอง
ว่าไง
ยังไม่รู้ว่า ยังไม่รู้ว่าจะใช้เครื่องไหนดี เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอน้องเขยมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูของกันว่าเราจะเอาอะไรดี ได้มาแล้ว เครื่องทำความร้อนฮีเตอร์ให้กับพ่อ พ่อจะได้อยู่สบายสบาย นี่พ่อนะ พ่อได้อยู่สบายสบาย
เออขอบใจ
มื้อเย็นวันนี้ อาหารบ้านๆของเรา อร่อยแน่ๆ เดี๋ยวรอแม่ไปซื้อข้าวเหนียวมาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกินข้าวกันละ เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่ นอนบ้านแม่ ห้องใหญ่มาก ไม่รู้จะใหญ่ไปไหน <laughs> เยอะไปหมด แล้วก็ ห้องนี้มี ห้องนี้มี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดไฟ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เทเด มีห้องน้ำที่ใหญ่มาก เอาจริงๆไปชอบบ้านหลังนี้มากเลยนะ ชอบบ้านหลังนี้มากกว่าทุกๆหลังที่ ที่ ที่เคยไปมา เพราะว่า เพชรอธิบายไม่ถูกอะ เพชรชอบจังหวะของบ้านอะ แต่ก็ไม่รู้ แล้วแต่พระเจ้า อาจจะได้หลังนี้หรืออาจจะไม่ได้หลังนี้ มาเป็นของเราก็ได้เนาะ